สบายดีทุกทุกท่าน มื้อนี้ผมสิพาพ่อกับแม่ มาเปิดประสบการณ์การนั่งเครื่องบินเป็นครั้งแรก สิเป็นจั่งใดนั่น หรือสิไปจั่งใดนั่น ไปเบิ่งนำกันโลด พุ่นล่ะ ทันได้ขึ้นเครื่องอยู่ มีการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานอีก เร็วๆ มันสิบ่มีหม้องนั่งเด้
ศึกษาอย่างละเอียดครับ
A copy of this safety information card is in your seat pocket. Please read it carefully.
พอถึงสนามบิน Chiang Mai แล้ว ทางคณะของพวกเราได้ทำการเหมารถเพื่อการเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัด Chiang Mai
หม้องแรกที่เราสิพากันไปก็คือไปสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ที่ตั้งอยู่ทางขึ้นดอยสุเทพ ครูบาศรีวิชัยเพิ่นได้รับสมญานามว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนาไทย ซึ่งเพิ่นนั้นได้เป็นผู้ริเริ่มชักชวนชาวบ้านให้ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างถนนขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งซุเที่ยที่เราขึ้นมา Chiang Mai เราสิมาสักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต แล้วก็ให้เราเดินทางปลอดภัย
สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้เรากำลังรอรถรางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ
ราง
รถราง
รถรางนะคะโนรถราง รอนานมากเลยค่ะ ในรอบหนึ่งก็จะขึ้นได้ประมาณ สิบสองคนนะคะ Social distancing
วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร พระอารามหลวง ชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ดอยปุย สร้างขึ้นตอน พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ในสมัยของพญากือนามหาราช ความเชื่อและวิธีการบูชา เชื่อกันว่าหากมาสักการะและอธิษฐานขอพรพระธาตุดอยสุเทพ สิมีแต่ความสำเร็จสมหวังดังปรารถนา แคล้วคลาดปลอดภัย ผ่านอุปสรรคนานาไป ในการสักการะพระธาตุนั้น เราควรเตรียมข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ย่างวนขวาสามรอบ พร้อมกับกล่าวคำนมัสการพระธาตุ โดยตั้งจิตอธิษฐานขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา และควรไหว้พระธาตุให้ครบทั้งสี่ทิศ การเคารพบูชาสูงสุดต่อพระธาตุ
น้ำจะแบบเปรี้ยว แม่ก็อยากผูกที่อยู่หน้าบ้าน
อืม มันนอนอาปากอยู่นี่ เนี่ยตัวนี้เบิ่งตัวนี้ดูสิ แขนสะดือ
ลงสตอรี่ดอก
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้ว พวกเราได้เดินทางไปที่ถนนลอยฟ้า สวนพฤกษาศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณอำเภอแม่ริม จังหวัด Chiang Mai โดยมีพื้นที่ทั้งหมด สามพันห้าร้อย ไร่ โดยมีระยะทางในการเดิน สี่ร้อย เมตร ความสูงจากพื้นดิน ยี่สิบ เมตร โครงสร้างทางเดินเป็นโครงเหล็กสลับกับพื้นกระจกเป็นบางส่วน ทำให้ได้มองทัศนียภาพได้ สามร้อยหกสิบ องศา
สรุปว่าสวยปะเนี่ย
เรากำลังเดินอยู่ที่สกายวอล์ค
คือต้องถ่ายสวนข้างบ้านถึงแม่อ้วน
แม่ริมนะครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ ไกด์ครับ
ถึง ถึงเรือนอะไรไม่รู้ เราออกมาจาก เราออกมาจากเรือนพืชกินแมลง ตอนนี้คาดว่าอยู่ต้น เอ่อ ดอกคูณโคก
อ๋อ ลอง ลองเอาน้ำมาใส่แล้วมันจะเป็นหยดเลยครับ
เป็นครับ
ลองดูหน่อยครับ ไหนเขาจะว่าไป
กาแฟครับ
<laughs> เหี่ยวทุเล
สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เป็นสถานที่อนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์ไม้เป็นหมวดหมู่ ตามวงศ์ตระกูลต่างต่าง จัดปลูกให้สอดคล้องกับธรรมชาติมากที่สุด ซึ่งภายในอาคารใหญ่รวบรวมพันธุ์ไม้ในเขตป่าดงดิบจากทุกภูมิภาคของทวีปเอเชีย พันธุ์ไม้ที่น่าสนใจก็มี
พืชทะเลทราย พันธุ์ไม้น้ำ เฟิร์น กล้วยไม้
เอาหย่อนขาหย่อนขา
สวยงามค่ะ
จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางมาที่ไร่ชาลุงเดช เอาละครับ ปีนเขาแล้วครับ
นางงามชาย นางงามหนอนใบ
โผล่หน้ามาหน่อย โผล่หน้ามาหน่อยดิ
ขอที่
คืนนี้สปอยจะพักอยู่ที่กระท่อมนะครับกระท่อม
อ่ะมาเร็วๆมาไล่ๆกัน ใบมะเท่าไหร่
โลห้าสิบ
โลห้าสิบ
เหนื่อย
เอาสักกิโลเนี่ย
ไป วิ่ง
การมา Chiang Mai ในเทื่อนี้ของหมู่เรา เป้าหมายอีกจั่งหนึ่งก็คือได้พิชิตดอยผาสามเหลี่ยม อยู่หมู่บ้านห้วยกุบกับ ตำบลกืดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัด Chiang Mai มีความสูงจากระดับน้ำทะเล พันหกร้อย เมตร โดยมีทางขึ้นเป็นป่าสวนสนทั้งสองทาง อากาศเย็นสบาย เฮ็ดให้แล่นท่ามกลางสวนป่าสนก็สบายไปนำ ทางขึ้นค่อนข้างชันและตาย้านเป็นบางจุด แต่ก็เฮ็ดให้เราหายเมื่อย เพราะว่าได้พ้อสายหมอกแล้วก็ธรรมชาติสองข้างทาง ที่งามแรง แล้วเราก็ประทับใจหลาย
ตอนนี้ขอนั่งพักก่อนนะครับ เหนื่อยมาก ดอยสามเหลี่ยม พร้อมยัง
ท้ายคลิปนี้กับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อ